เมื่อไม่นานมาท่านพระมหาจิรวัฒน์ ซึ่งอยู่ในกองคลังพุทธศาสตร์ได้โพสต์แล้วก็อวยพรอวยชัย ให้กับท่านมหามงคลการจิตตธรรมโม รองศาสตราจารย์ดร.ปธ.9 อาจารย์ประจำภาควิชาศาสนาและปรัชญา คณะมนุษยศาสตร์มจร. ซึ่งใจความท่านก็ขึ้นต้นโดยบาลีก่อนว่ารัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาทีคายุชีวสิทธีจะสัทธาโสถีภวันตุเต ก็แต่งเป็นฉันขึ้นโคลงอย่างนี้ว่าถลิงศกลุล่วงแล้วมณะแพล้วประสิทธิ์ใสแม้หวังประสงค์ใดประลุสุขสโมสรขอให้พี่ท่านประสบสุขนิรทุกข์สถาพรเงินทองมิคลานคลอนภละเปี่ยมมโนกุลแม้หวังบดีแพล้วธนะแก้วสลิงคารจงพบประสบผ่านณระนั้นนิรันเทินตำแหน่งของท่านเนี่ยอาจจะต่างกัน แต่พูดถึงคุณวุฒิวัยวุฒิเนี่ย ก็น่าจะพอๆกันทั้งสองรูปเนี่ย ส่วนรูปที่สนิทแล้วก็คุ้นเคยกันจริงๆก็จะเป็นท่าน มหามงคลการนิกมังเพราะว่า ท่านเองก็แต่ก่อนเนี่ยจำพรรษาอยู่ที่วัดยางสุทธารามสามแยกไฟฉาย บางกอกน้อยกรุงเทพในสมัยนั้น เราก็เวียนไปประสบพบเจอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหลักวิชาการบาลีภาษาไทย การแต่งโคลงโลกนิตและบทความและก็ ปรัชญาทางด้านศาสนาเพราะท่านก็จบสาขานี้ ทำไมจึงต้องพูดถึงท่านมหามงคล การตำแหน่งด็อกเตอร์รองศาสตราจารย์ปธ.9 และก็มีใบปริญญามากกว่า12ใบ ก็เพราะรู้จักและก็คุ้นเคยกันมานานนมนี่แหละอีกทั้งเคยนำเอกสารงานวิจัยของท่านเนี่ยมาลอกก็จนได้เกรด A ก็แบบไม่อายนะเพราะว่าการนำบทความของคนเก่งอย่างท่านเนี่ยมาลอกเราก็คงจะเก่งไปด้วยแหละ และแล้วเวลาผ่านไปจากพระมหาก็ทราบข่าวอีกทีก็กลับดังเป็นข่าวไปก่อนหน้าว่าเป็นพระมหาที่มีใบปริญญามากที่สุด จากปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอกและก็เก่งทางด้านปรัชญาศาสนาเป็นนักวิจัยดีเด่นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอีกทั้งเป็นนักเขียนนักแปลบาลีที่เก็บตัวไม่ค่อยจะโชว์ power ทางโลกออนไลน์สักเท่าไหร่นัก เพราะท่านนั้นไม่ค่อยจะให้ความสำคัญด้วยเหตุผลว่าเป็นคนติดตำรา ไม่สังคมกับวงการคณะสงฆ์สักเท่าไหร่แม้นจะเป็นพระก็ตามชีวิตก็ค่อนข้างจะสมถะโดดเด่นและก็เติบโตทางด้านวิชาการโดยตรง จึงขอชื่นชมและก็นำมาตีแผ่ให้สาธุชนได้ยนโมทนา